สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับห้องข้าวปั้น Channel เหมือนเดิม วันนี้ผมจะพามาดูนะครับ พามาดู แพะนะครับ ตอนกลางคืน ประมาณ2 ทุ่มนะครับ ดูดิครับว่ามันจะมืดขนาดไหน แพะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแพะตอนกลางคืนจะเป็นไง ประมาณ2 ทุ่มนะคะ ไม่ค่อยใช่3 ทุ่มโอเคนะ ดูที่ว่ามันจะมืดขนาดไหนครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูตามนี้ว่าตอนนี้ประมาณกี่โมงครับ เดี๋ยวดูตามนี้ได้เลย โอ้โหครับ โอ้โห ครั้งแรกตอนนี้เป็น ตอนประมาณ บ่ายสองประมาณ57 นาทีครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะครับบ่ายสอง นิดนึง ไม่ใช่กว่าหรอกครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห ตอนนี้มืดมากเลยนะครับเนี่ย มืดมาก มืดมากเลยครับ เนี่ยครับ มืดมาก โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่า <coughs> ป่านนี้แพะจะเป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวไปดูกัน แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห มืดมากเลยนะครับเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย โอ้โห มืดมากเลยนะครับเนี่ย มืดมากมาก กำลังจะไปครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวมันจะถึงแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เนี่ย กำลังจะไปครับกำลังจะไป กำลังจะไปครับ โอเค แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ใกล้จะถึงแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มืดมาก แป๊บหนึ่งใกล้จะถึงแล้วครับ ขอรอสักครู่นะครับ ใกล้จะถึงแล้ว แป๊บหนึ่งรอสักครู่นะครับเนี่ย แป๊บเนี่ยครับ แพะตัวสีขาวตัวเนี้ยครับ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยครับ เห็นเปล่า เห็นนะครับ เนี่ยแพะตัวสีขาวตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวผมลองเข้าไปข้างในดู ว่ามันจะเป็นไง แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเข้าไปข้างในในเล้าแพะก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้ว โอเค โอเคนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เห็นเปล่า เห็นลูกแพะเมื่อกี้เปล่าครับ เห็นเมื่อกี้ใช่เปล่าครับ โอเค ถ้าเห็นแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับเนี่ย โอ้โห มืดมากจังเลยนะครับเนี่ย มืดมากเลย คือว่ามันมืดมากเลยนะครับ โอ้โห มืดจนแบบ มืดมากอะ ดาร์กมากอะครับ แบบมืดทุกอย่างเป็นสีดำครับ โอเค ขอลงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้อาบันด้วยนะคะ บ๊ายบายครับ